ทุบสถิติตลอดกาลช้างศึกทีมชาติไทยปะทะกัมพูชา อิชิอิลุ้นสถิติใหม่ทำลายการยิงแบบมโหฬารขณะที่ช้างศึกมุ่งหน้าเก็บฟีฟ่าเวิลด์แรงกิ้งทะลุบวก ห้าจุดหกศูนย์ ชนะรวด สี่ เกมแรกแบบนี้ จารึกประวัติศาสตร์ช้างศึกในอาเซียน ขณะที่อินโดกลัวตกรอบชินแตยังสั่งลูกทีมให้ดูแข่งคู่ระหว่างเวียดนามฟิลิปปินส์แบบห้ามลุกไปไหนทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับ สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามนะครับสำหรับศึกวันนี้เนี่ยก็จะแข่งขันกันนะครับทีมชาติไทยครับเปิดบ้านราชมังคลากีฬาสถานนะครับในการเจอกับกัมพูชาละครับก็ต้องบอกว่าเป็นนัดสุดท้ายละครับถึงแม้ว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยจะการันตีการเข้ารอบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มไปแล้วแน่นอนนะครับแต่ว่าการแข่งขันรายการนี้ครับยังมีความสำคัญในการคิดคะแนนค่า ฟีฟ่า Ranking นะครับเพราะว่านี่คือ International A Match นะครับมันก็ดีนะครับว่าการนับเป็น FIFA International A Match เนี่ยมันมีผลบวกให้กับ Ranking ของเราถึงแม้อาจจะน้อยอ่ะแต่มันก็ได้เก็บแต่ว่าถ้ามองในมุมกลับกันเนี่ยถ้าเก็บบวกน้อยแต่ถ้าแพ้ลบโคตรเยอะเลยนะครับคือถ้าไทยชนะกัมพูชาเนี่ยเราก็จะบวก หนึ่งจุดหนึ่งแปด แต่ถ้าภาพรวมแล้ว สี่ นัดแรกมาเนี่ยเราจะบวก ห้าจุดหกศูนย์ ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับการเก็บชัยชนะรวดเดียวเนี่ยสี่นัดนะครับแต่ถ้าเราเพียงพล้ำนะถ้าเราเพลียงพล้ำนะครับนัดนี้สมมติว่าถ้าแพ้ขึ้นมาเนี่ยโอ้โหไอสิ่งที่ทำมาสามนัดแรกเนี่ยหายหมดเลยนะไอ้สามนัดแรกมาเนี่ยเราบวก สี่จุดสี่สอง สี่จุดสี่สาม เนี่ยนะครับแต่ถ้าเราลบนัดนี้นะครับเอาแค่เสมอเสมอยังพอไหวลบ หนึ่งจุดสามสอง นะครับแต่ถ้าแพ้เลยนี่สามนัดแรกแทบจะไร้ความหมายเลยนะครับอ่ะไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้ามองไปในลึกๆอีกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเข้ารอบรองเนี่ยเจอทีมชาติอินโดหรือทีมชาติเวียดนามเนี่ยเรามีอีกตั้งแปดแต้มให้เก็บนะถ้าเราสามารถชนะได้รวดเลยอีกสี่เกมเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่โคตรสุดยอดนะถ้าทำได้นี่กราบกราบกันเลยทีเดียวถ้าชนะแปดนัดรวดเนี่ยซึ่งมันก็ไม่แน่มันก็เป็นไปได้นะเออมันก็เป็นไปได้อยู่ที่ว่าเจอใครด้วยนะครับนี่จะเป็นแบบการทุบสถิติแบบโอ้โหแข่งขันมาเนี่ยไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับในทัวร์นาเมนต์แล้วชนะรวดไม่เสมอด้วยนะอันนี้นี่ถือว่าสุดยอดจริงๆและอีกหนึ่งสถิติเนี่ยนอกจากความสำคัญดังกล่าวแล้วเนี่ยชุดนี้มีการลุ้นทำลายสถิติตลอดการประวัติศาสตร์ชาติไทยเลยครับในการแข่งขัน รอบแรกนะครับฟุตบอลรายการนี้ในการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนนั่นคือการยิงประตูคู่แข่งมากที่สุดซึ่งเป็นสถิติเก่าที่ไทยเคยทำได้ดีที่สุดในรอบแรกคือการแข่งขันปี สองพันยี่สิ สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่มาโน่โพลกิ้งในกุนซือบราซิลคุมทัพทีมชาติไทยเนี่ยตอนนั้นเนี่ยยิงมากถึง สิบห้า ประตูในรอบแรก แต่ว่ามาตอนนี้เนี่ยบอกได้เลยครับว่าถ้ากระซวกเพิ่มไปอีกสักลูกหนึ่งก็จบข่าวเรียบร้อยโรงเรียนช้างศึกนั่นเองนะครับ เราก็จะสามารถทำสถิติเป็นประวัติการณ์เอาไปครองได้เลยสำหรับช้างศึกสายเลือดใหม่ยุคนี้นะครับอ่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้สำหรับตรงนี้นะครับ ให้ทำได้แล้วกันเนาะส่วน line up นะ ถ้า line up เนี่ยถ้าคาดกันเล่นๆเราพูดกันไปหลายรอบแล้วอันนี้ดูกันไวๆแล้วกันนะครับ คาดว่าอิชิเขาเปิดเผยมาแล้วไง rotation ทั้งหมดนะครับ แต่ต้องชนะด้วย แต่ผมแอบเห็นในการฝึกซ้อมเนี่ยมันซ้อมมาหลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะ แล้วเขาเรียกว่าอะไรเสียงกระซิบบอกมาว่าได้ลุ้นลงสนามลุ้นลงสนาม แต่ผมว่าไอ้ลุ้นเนี่ยมันก็รู้กันอยู่แล้ว ลงตัวจริงไปเลยดีกว่านะครับอ่ะอย่างประตูเนี่ยกรกฎเนี่ยเปลี่ยนแน่ๆนะครับกองหลังก็อาจจะเป็นอภิสิทธิ์เฉลิมศักดิ์อักขีกับโจนาธาน เพราะว่าพรรษากับสลิงคานนี้น่าจะได้ลงมาแล้วนะครับ แล้วก็พักผ่อนน้อยด้วย ขณะที่ทางขวานิโก้น่าจะได้พักกันเป็นเข้ารอบไปแล้วก็เป็นเจมส์เบเรดฟอร์ดนะครับ ขณะที่ตรงกลางเนี่ยตัวเลือกน้อยมากนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็จะมีอัครพงศ์วิลเลียมไวเดอร์เชอร์ แล้วก็วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญน่าจะได้ลงสามเอ่อสองจากสามเนี่ยน่าจะมีแน่ๆนะครับ น่าจะมีแน่ๆสองจากสามเนี่ยนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งก็ต้องไปวัดเอานะครับ แต่จันเตอร์น่าจะพักพีรดลก็น่าจะพักนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันจะเหลือ choice แค่นี้ ขณะที่ซ้ายขวาถ้าพูดกันตามตรงเลยเอาตามภาพแล้วที่บอกว่าเฮ้ยมันมีโอกาสได้ลงก็คือว่าสุภโชคสารชาติอาจจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเลยก็ได้เพราะซ้อมมาหลายวันแล้วนะครับ ขึ้นซ้ายไปเลย สุภโชคสารชาติอยู่ซ้ายเลยนะครับ ขณะที่ขวาเนี่ยเบนจามินเจมส์เดวิสเขาบอกว่ามีโอกาสลงสนามเลยเพราะว่าพร้อมร่างกายพร้อมแล้ว ขณะที่หน้าเป้าต้องสลับบ้างนะครับพัติกุสตับซันนี่พักก่อนก็เป็นธีรศักดิ์เผยพิมายนั่นเองนะครับ ก็คิดว่าอันนี้แหละน่าจะเป็นสูตรผสมที่ช้างศึกน่าจะใช้แหละนะสำหรับวันนี้ผิดพลาดเนี่ยผมว่าไม่เกินเลยสองตำแหน่งสามตำแหน่งเนี่ยมีแค่นี้แหละจริงๆมันก็น่าจะลงแบบนี้แหละนะครับอ่ะไปดูกันอีกสายหนึ่งดีกว่าสาย B นะครับสรุปภาพรวมนัดสุดท้ายนิดหนึ่งนะภาพรวมนัดสุดท้ายไทยเข้าไปเจอใครในรอบรองนะฮะเอ่ออย่างเวียดนามเนี่ยก็มีเจ็ดแต้มนะกลุ่ม B นะครับแล้วก็อันดับสองเนี่ยเป็นอินโดอินโดจะเจอกับฟิลิปปินส์นะครับอินโดเจอฟิลิปปินส์พวกเขานี่เขาบอกว่าชินแตยังนี่กลัวตกรอบนะต้องให้นักบอลเนี่ยดูเทปนะครับแบบชนิดที่ว่าโอ้โหดูแบบไม่ขยับเลยห้ามกระดิกคือให้มีสมาธิกับการแข่งขันนะว่างั้นเถอะนะฮะเพราะว่าเขาจะเจอกับฟิลิปปินส์ถ้าหากว่าอินโดชนะฟิลิปปินส์ได้หลายลูกนะครับหากว่าชนะได้หลายลูกนะพวกเขาเนี่ยก็จะเป็นที่สองแน่ๆนะครับแต่แต่ถ้าหากว่าเขาชนะหลายลูกแล้วเวียดนามดันแพ้พม่าเขาเป็นที่หนึ่งเลยนะ เขาเป็นที่หนึ่งเลยนะ เออ เพราะว่าตอนนี้เวียดนามเนี่ยบวกสี่ก็จริง แต่ถ้าแพ้พม่าตกรอบได้เหมือนกัน ตกรอบได้เหมือนกัน แต่เหตุผลนะฮะ ก็คือพม่าจะต้องชนะเวียดนามมากกว่าสองลูกขึ้นไปนะครับ แล้วก็ เอ่อ ต้องบอก โอ้โห มันนับลูกเสียด้วยนะครับ ชนะมากกว่าสาม ซึ่งมันยากนะ อันนี้ชนะมากกว่าสาม ซึ่งมันยาก โอ้โห ถ้าชนะสามคือจบ จบข่าวนะครับ ขณะที่อินโดเนี่ย ถ้าอยากเป็นที่หนึ่ง ก็ต้องยิงแบบ เอ่อ สองลูก สามลูกเหมือนกันนะครับ มันจะวัดกันที่ลูกได้เสีย มันป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่ตรงเนี้ย ในทางกลับกัน ถ้าฟิลิปปินส์อยากเข้ารอบก็เป็นไปได้นะ คือชนะอินโดแล้วก็ให้เวียดนามชนะเมียนมา โอ้โห แล้วไทยก็จะไปเจอกับฟิลิปปินส์ไง อันนี้แหละมันคือความสับไปสับมา หลายๆท่านน่าจะพอเห็นภาพเนาะ แต่เจอกับใครก็ได้ ตอนนี้เจอกับใครก็ได้นะครับ แต้มมันก็บวกใกล้ๆกันนะครับ จะอินโดหรือจะฟิลิปปินส์ แต่ถ้าเจออินโดมันกว่า ผมมองนะฮะ เจออินโดมันแบบมีเรื่องของกระแสโซเชียลมาสิ จัดให้หนักหน่อยนะฮะ ขอรับน้องหน่อยชุดใหม่เหรอ เอาเด็กมาเหรอ ได้เคี่ยนซะนะครับ ฟิลิปปินส์เจอหลายรอบแล้วนะครับ อยากเจออินโดช่วงนี้นะครับ ซึ่งชินตายังเขาก็ให้ผู้เล่นของทีมชาติอินโดนีเซียเนี่ยทำการบ้านนะ ก็คือให้นั่งดูคู่ที่เวียดนามเล่นกับฟิลิปปินส์ ซึ่งบอกได้เลยว่าแทบจะไม่ได้อะไรนะฮะ <laughs> คือเป็นเกมที่น่าเบื่อมากนะ เออ นะครับ แต่เขาก็บอกว่าเนี่ยก็นักฟุตบอลบอกว่าให้กินข้าวเร็วขึ้น แล้วก็พอกินเสร็จแล้วให้มาดูบอลนะครับ ชินแตยังบอกว่านี่คือสิ่งที่นักฟุตบอลควรจะทำ คือดูเกมคู่แข่ง วิเคราะห์คู่แข่ง แล้วก็เวลาเล่นจะได้รู้ว่าไอ้คนนี้เล่นยังไงทำยังไง เอาจริงนะ เราก็ควรดูนักบอลควรดูนะ ไม่ใช่แบบเหมือนแบบรู้ว่าแท็กติกเราเล่นยังไง แต่ไม่เคยเห็นเลย คู่ต่อสู้เล่นยังไง มันจะดีกว่าไหม ถ้าหากว่าเราได้เห็นคู่ต่อสู้ว่าเขาเล่นยังไง เล่นแบบไหน เราก็จะได้มาต่อยอดฟอร์มกับทีมชาติไทยได้นะฮะ เราก็จะเห็นแล้วว่า เฮ้ย อ๋อ ไอ้นี่ขี้เลี้ยง เราดักเท้านี้ เราดักเท้าไหนนะครับ อันนี้แหละผมว่ามันเป็นเคล็ดลับ และส่วนตัวเนี่ยบอกได้เลยว่าถ้ารู้ว่าคู่ต่อสู้เขาเป็นแบบไหนอะ ยังไงก็เล่นดีขึ้นกว่าการที่ไม่รู้แน่นอนอันนี้ confirm นะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันแล้วกันว่าทีมชาติไทยจะเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับ ไปเจอกับทีมชาติอะไรนั่นเอง ถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้ โดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหว วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ